กิลกะมุทราคำว่ากิลกะเนี่ยหมายถึงพันธะและความผูกพันครับ มุทราเนี้ยหลักๆนี่ก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องไต กระเพาะปัสสาวะ ส่วนเรื่องทางใจเนี่ยก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยทางอารมณ์ ความอบอุ่นใจหรือความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกันนะครับ ส่วนวิธีทำไม่ยากเลย เอาข้อมือซ้ายอยู่บนข้อมือขวาครับ เอานิ้วก้อยซ้ายเกี่ยวนิ้วก้อยขวาในลักษณะนี้ครับ นิ้วชี้และนิ้วกลางติดกัน แปะไว้ที่ปลายนิ้วโป้ง ส่วนนิ้วนางให้เฉียงขึ้นประมาณ 45 องศา เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นก็เอามุทราที่ทำเอามาวางไว้ตรงบริเวณอกครับ หลับตาผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนครับ แช่เอาไว้ประมาณ 5-45 นาที